ปลาทูหอมปลาทูหอม จะเห็นกระมังเห็นแน่นพร้อมกันเลยที่หายาก ซักหาไว้ ปิ้งปลาหนึ่งเขาดอกกระมัง เอาเข้ามา และการเจาะรูก็เสร็จเรียบร้อย เจาะเสร็จแล้วค่ะ แล้วแต่ปลาทูหอมเขาก็สิได้กินพอดี ชึบชึบ ว้าว น่าอร่อยจัง ปิ้งอีกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยวพามาเอา bedding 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 เขาค่ะ อันนี้เขาสิมักแช่เสีย จะแช่แบบแบบธรรมชาติ วางลงดินเลยค่ะ แล้วเอาน้ำมักในนี่ แช่ไว้สัก เจ็ดแปดวัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ bedding เขา โอ้ไส้เดือนมีไส้เดือนด้วย bedding ไส้เดือนจะขึ้นด้วย จะเข้ามาในนี้ อืม เต็มเลย ว้าเต็มเลยหนู ไส้เดือนเห็นป่ะค่ะ ไส้เดือนเต็มเลย โอ้โว้โว้โว้ เราจะไปเลี้ยง ใส่กระมัง ไม่มีกลิ่นค่ะ มาทางนี้ดิมังที่เราเจาะเมื่อเช้า เจาะแล้วเขาก็เอา เอาเท มูลไส้เดือนลงก่อนนะ ลงรองก่อน แล้วเอา bedding เลยค่ะ bedding ลง มันจะมีไส้เดือนนั่นปะ เบดดุ้งเบดดุ้งเบดดุ้งวะนะ bedding ลงจากหน่อย ประมาณนี้ แล้วก็จะเอา ไส้เดือน ไส้เดือนที่เราเอาออกแยกออกจากกันนั่นนะฮะ ไส้เดือนที่เราแยกออกจากไอ้ อีกถังหนึ่ง ลงประมาณสองสามหยุมนี่เนาะ ประมาณสองขีดค่ะ ว่างสิละ เดี๋ยวเขาจะไปเอง สองขีดประมาณสองหยุมนี่เนาะเอาแถม เดี๋ยวเขาจะลงไปเองค่ะ เดี๋ยวพาไปดูที่เลี้ยงไว้ ที่ใส่กระมังไว้ นี่ นี่ค่ะ โอ้ โอ้ นี่ค่ะ กำลังเลี้ยวเบ็ดดิ้งลงอีกเนาะ เราจะเลี้ยงไว้ เอาไอ้มูลไส้เดือนอะ ไว้ใช้ใน สวนเราเนี่ยค่ะ นี่นี่โอ่ง เบิ่งค่ะนี่โอ่ง โอ่งรั่ว นี่มูลไส้เดือนมาแล้วนี่ เราก็จะไปใส่ต้นไม้ มูลไส้เดือนเก่ากบสักหน่อย ให้เขาคุ้นชิน เราจะเอาขึ้นไว้ข้างบนนี่แหละ ฝา เอาไม้ค่ะ เอาไม้ ไม้ร่อง เนี่ยค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดู กันคลิปหน้า ร่อน อันนี้อันนี้เกาะอันใหม่ดินี่ เดี๋ยวมาร่อนมูลไส้เดือนไปใช้กันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ